สวัสดีค่ะทุกคน Sylvanian แฟมิลี่รีวิวจะมาแนะนำร้าน boutique ของคุณแม่แมวเปอร์เซียค่ะ สินค้าใหม่ปี 2016 ของ Sylvanian แฟมิลี่นั่นเองล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ภายในกล่องนะคะ ตัวร้านด้านข้างก็จะมีหน้าต่าง และป้ายแนะนำสินค้าใหม่ของร้านด้วยล่ะค่ะ ส่วนอีกด้านก็จะเป็นกระจกใสทำให้มองเห็นสินค้าที่อยู่ในร้านทั้งหมดเลย เอาล่ะ มาจัดร้านกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นป้ายร้านค่ะ ที่เราติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว เอามาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ ชั้นวางของ กระจกบานใหญ่ ตู้โชว์เครื่องประดับ และนี่คุณแม่แมวเปอร์เซียเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ ชุดเดรส หุ่นตั้งโชว์ ใส่เดรสไว้กับหุ่นตั้งโชว์แบบนี้นะคะ กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ในรูปทรงต่างๆ จะเป็นแบบหรูหราหรือแบบเรียบง่ายก็มีให้ครบครันค่ะ รวมถึง accessory ต่างๆ ทั้งสร้อยคอ รองเท้า ที่คาดผม แหวน จะมีเพจสำหรับวางโชว์สินค้าด้วยนะคะ รวมทั้งกล่องของขวัญขนาดเล็กและก็ใหญ่ค่ะ และนี่ก็จะเป็นโบรชัวร์ของร้าน boutique ของเราค่ะ น้องๆ สามารถจัดร้าน boutique แห่งนี้ได้ตามจินตนาการของน้องๆได้เลยนะคะ